สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองให้กดติดตามรับฟังกันนะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องราวบทวิเคราะห์ของแกรี่ เนวิลที่ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวของวอลเวคคอร์สนะฮะเมื่อมีการเปรียบเทียบสถิติกับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแกรี่ เนวิลเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของวอลเวคคอร์สหลังเกมที่แพ้นิวคาสเซิล 0-2 ด้วยกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านะฮะก็ได้มีการนำบทวิเคราะห์เบื้องต้นมาให้รับฟังบ้างแล้วนะครับแต่ในเรื่องของทางด้านสถิติที่เนวิลอ้างถึงเนี่ยมีการอธิบายเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้างสำหรับแกรี่ เนวิลเนี่ยมองว่าการเข้ามาของบอบบี้คอร์สเนี่ยแน่นอนเจ้าตัวเนี่ยอาจจะอยู่กับทีมได้ไม่นานนะครับเหตุผลที่เขายังได้ลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยคุณก็ต้องลองไปดูสถิติเปรียบเทียบระหว่างโรนัลโดกับบอบบี้คอร์สใน 19 เกมเท่านั้นนะครับ 19 เกมดังกล่าวเนี่ยนะฮะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างเนวิลมองว่าบอบบี้คอร์สเนี่ยช่วยทีมชนะไปถึง 12 เกมนะครับเสมอ 4 เกมแพ้ 3 นัดนะฮะอาจจะทำได้เพียงแค่ 2 ประตูแต่ทีมเนี่ยสามารถกดสกอร์ภาพรวมได้ถึง 37 ลูกเลยทีเดียวนะครับและเมื่อเปรียบเทียบกับ 19 นัดของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยพวกเขาเนี่ยชนะน้อยกว่า 3 เกมนะครับแพ้มากกว่าถึง 4 ครั้งแล้วก็เมื่อโรนัลโดลงแข่งเนี่ยอาจจะยิงไปถึง 11 ประตูก็จริงนะครับยิงได้มากกว่าวาเวคคอร์สแต่ทั้งทีมเนี่ยทำได้เพียงแค่ 23 ประตูเท่านั้นครับนั่นคือความแตกต่างอย่างชัดเจนนะฮะมันก็คือเรื่องแปลกๆของวงการฟุตบอลครับสำหรับผู้เล่นที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ดีพอสำหรับการยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของแมนยูครับแต่ว่าสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะนี่คือมุมมองของเนวิลนะครับที่มีการคอมเมนต์เรื่องของวอลเวคอร์สเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับที่น่าสนใจก็คือ 3 สิ่งที่ Manchester United เนี่ยต้องทำให้ได้นะครับเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในช่วง 2-3 เกมนัดหลังเนี่ยก็มีผลงานที่ไม่ดีครับหรือว่าหลังจากที่เราเนี่ยคว้าคาราบาวคัพได้เนี่ยผลงานดูถดถอยลงไปนะครับเอริก เทน ฮากแล้วก็แมนยูเราเนี่ยนะครับต้องมีการปรับปรุงเรื่องไหนบ้างครับเรื่องแรกก็คือปรับปรุงเรื่องของฟอร์มเกมเยือนนั่นเองนะฮะที่ซีซั่นนี้หรือว่าในช่วงปีนี้นะฮะฟอร์มเกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยเฉพาะการเจอทีมชั้นนำนะฮะการไปเยือนทีมชั้นนำเนี่ยมักจะแพ้เป็นประจำนะฮะอย่างเช่นเกมนัดล่าสุดที่แพ้นิวคาสเซิลย้อนกลับไปอีกก่อนเจอกับนิวคาสเซิลก็แพ้ Liverpool แบบเยือนนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แมนยูต้องปรับปรุงเพื่อเป็นการเก็บแต้มหรือว่าทำให้ดีขึ้นกว่านี้ในเกมนัดถัดไปที่แมนยูมีโปรแกรมทีมเยือนหลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็เรื่องที่2ครับก็คือ เรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมีการพักในรายของวาเวคคอร์สนะฮะเนื่องจากว่าวาเวคคอร์สเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในด้านอื่นก็จริงแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยเจ้าตัวก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยทำเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ามันยังดีไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องหาใครสักคนครับที่มายืนเป็นศูนย์หน้าได้นะฮะนั่นก็คืออาจจะเป็นในรายของมาคาร์แรชฟอร์ดโยกจากริมเส้นฝั่งซ้ายมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลยหลังจากนี้นะครับรวมไปถึงอองโตนี่มาร์เซียลที่กลับมาแล้วก็อาจจะพร้อมกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับซึ่งช่วงนี้ในรายของมาเวคคอร์สเนี่ยก็น่าจะต้องนั่งไปก่อนนะฮะเพราะว่าทีมเนี่ยขาดการจบสกอร์อย่างหนักเลยนะฮะแล้วก็เรื่องที่3ครับก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคาซิเมโร่นั่นเองนะครับการขาดหายไปของคาซิเมโร่มีผลกระทบด้านลบอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เหลืออีก2เกมนะที่คาซิเมโร่เนี่ยติดโทษแบนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง2เกมที่ไม่มีคาซิเมโร่เนี่ยแมนยูก็ต้องหาทางออกแบบชั่วคราวนะฮะซึ่งที่มีอยู่ถ้าเกิดมันไม่พอหรือว่ามันยังแบบไม่ดีพอเนี่ยก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันออกมามากขึ้นแล้วนะครับว่าถึงเวลาแล้วไหมที่จะต้องมีการใช้ไม้ตายสุดท้ายก็คือการดันลิซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทดแทนไปก่อนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีการลองใช้เยอะมากๆนะฮะทั้งเอาบรูโน่ลงมาต่ำนะครับส่งแม็กโทมินีลงไปเล่นก็ยังไม่ work นะฮะบรูโน่ลงมาต่ำก็ยังไม่ work เฟสก็ยังไม่ work อีกนะฮะสปิเซอร์ลงมาก็ยังแบบไม่ดีมากพอนะครับเพราะฉะนั้นวิธีสุดท้ายก็คือจับลิซันโดรมาร์ติเนสนี่แหละดันขึ้นไปนะครับเพราะว่ามาร์ติเนสเนี่ยเคยลงเล่นมาก่อนชั่วคราวนะครับไม่ได้แบบว่าให้ยืนมันแบบตัวจริงทุกๆเกมนะฮะเป็นการยืนชั่วคราวเฉยๆรอให้คาเซเมโร่แล้วก็เอริกเซนกลับมาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เซนเตอร์คู่อาจจะเป็นในรายของวารานนิเลิฟวารานลุกชอแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นมาเลเซียมันก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าเทนฮากก็เคยทำนะฮะอันนี้คือ3จุดสำคัญนะครับที่แมนยูเนี่ยต้องเร่งเรื่องของการแก้ไขโดยด่วนนะครับถ้าเกิดแบบว่าอยากจบตำแหน่ง top 4ให้ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มเริ่มแกว่งๆไปนะฮะเป็น3สิ่งเบื้องต้นแล้วกันนะครับมันยังอาจจะไม่ใช่แบบทั้งหมดนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของเจเรมี่ฟิมปงครับมีข้อมูลจากสกายสปอร์ตเยอรมันโดยฟอเรนเพเทนเบิร์กนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเปิดฉากพูดคุยกับตัวแทนของเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์เซนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การเจรจารอบแรกก็ได้บทสรุปที่อยู่ในทิศทางที่ดีอีกด้วยนะครับย้อนกลับไปครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แมนยูมีข่าวเกี่ยวกับการมองหาแบ็คขวารายใหม่มาโดยตลอดนะครับแล้วก็หนักสุดๆก็คือในช่วงมกราคมนั่นเองนะฮะที่แมนยูดูที่จะเอาจริงเอาจังแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีเงินมากพอที่จะไปซื้อแบ็คขวารายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่แมนยูจะเดินไปหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาแทนที่แบ็คขวา รายเก่าที่ฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งเชื่อกันได้ว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของฟริมปงเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 40 ล้านยูโรได้นะครับไม่เกินประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็พร้อมที่จะปล่อยด้วยถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้เม็ดเงินตามที่พวกเขาต้องการนะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้วก็รอติดตามกันนะฮะเทนฮากก็อยากได้มานานแล้วด้วยนะครับส่วนแบ็คขวาอีกคนหนึ่งครับที่มีลุ้นได้เหมือนกันก็มีรายงานจากเดลิเมลครับมีการระบุว่าดันเซลโดมเฟสฟูลแบ็กของทางอินเตอร์มิลานเนี่ยได้มีการเปลี่ยนตัวแทนคนใหม่นะครับท่ามกลางความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ chelsea ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับเรื่องของโดมเฟสกับแมนยูเนี่ยมีข่าวพอๆกับในรายของฟิมปงเลยหรืออาจจะหนักกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเรื่องของเอเย่นส่วนตัวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการไปเปรยกันออกมาหรือเปล่าว่านักเตะเนี่ยอาจจะเอาเอเย่นคนใหม่เนี่ยมาพิจารณาเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวก็ได้นะครับซึ่งทางออกเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานก็พร้อมปล่อยนักเตะรายนี้อยู่แล้วถ้าเกิดอินเตอร์มิลานเนี่ยได้เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวตามที่พวกเขาต้องการอยู่ที่50ล้านปอนด์ได้นะฮะนี่คือ2 list รายชื่อแบ็คขวานะครับที่มีข่าวอย่างหนักนะครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์เรื่องของการดึงเงินเข้ามาเป็นอย่างมากด้วยนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของงานเทคโอเวอร์เล็กน้อยกันหน่อยแล้วกันนะครับมีข้อมูลจากดีนโจนนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าซึ่งถ้าเกิดทางฝั่งกาตาร์เทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จเนี่ยนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าทางท่านชีคเนี่ยสามารถทำทุกอย่างให้กับเอริกเทนฮากตามที่เทนฮากต้องการได้นะครับดีนโจนได้มีการเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องของนิวคาสเซิลนะครับให้เราดูครับว่านิวคาสเซิลก่อนหน้านั้นยังแบบไม่มีการเทคโอเวอร์แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมีการเทคโอเวอร์แล้วเนี่ยซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะฮะจากในช่วงซีซั่นก่อนนิวคาสเซิลเนี่ยมีผลงานที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของทีมคนใหม่ซีซั่นนี้พวกเขาเนี่ยมีการเสริมทัพที่ดีขึ้นนะครับได้ตัวหลักใหม่ๆรายใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณภาพทีมภาพรวมดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้นิวคาสเซิลเปลี่ยนจากทีมที่อยู่ในโซนแบบกลางๆตารางท้ายๆตารางเนี่ยขึ้นมาเป็นทีมที่มีลุ้นในอันดับ top 4 ได้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยสามารถก้าวขึ้นไปเป็นทีมแบบประเภทแบบนั้นได้นะครับจริงๆแมนยูก็อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลังๆเนี่ยผลงานมัน drop ไปและถ้าเกิดอยากทำให้มันดีขึ้นกว่านี้การเข้ามาของชีคที่มีเงินทุนมหาศาลก็สามารถ support แมนยูในอีกทิศทางหนึ่งได้ก็คือการซื้อนักเตะการเอาเงินเนี่ยมาเป็นเรื่องของการสนับสนุนสโมสรในอีกทิศทางหนึ่งนะครับทำให้แมนยูเนี่ยกลับไปอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้งนะฮะนี่คือเรื่องดีนะครับที่มันน่าจะเกิดขึ้นกับฝั่งของท่านชีคของกาตาร์ที่ถ้าเกิดเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูสำเร็จนะครับส่วนเรื่องของวิกตอร์โรเก้ครับแนวรุกดาวรุ่งของ บราซิลรายนี้นะครับก็มีรายงานกันออกมาจากสื่อของบราซิลนะครับมีการระบุว่าตัวแทนของโรเก้เนี่ยได้มีการเดินทางมาที่ยุโรปนะครับเพื่อเป็นการทำการพูดคุยกับทีมที่ให้ความสนใจมากมายนะครับก็ตอนนี้ปลายทางเนี่ยก็มีทีมจากลีกอังกฤษนะฮะที่จะมีการพูดคุยกันแล้วก็ทีมจากลีกสเปนนะฮะทีมจากลีกอังกฤษเนี่ยก็เห็นว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเรานะครับแล้วก็ทางอาร์เซนอลนะที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ตัวแทนของโรเก้เนี่ยอยู่ที่สเปนนะครับก็น่าจะมีการพูดคุยกับบาร์เซโลน่าอยู่นะครับจริงๆเนี่ยนอกจาก2ทีมจากลีกอังกฤษที่ผมเอ่ยไปเนี่ยก็คืออาร์เซนอลแล้วก็แมนยูเนี่ยยังมีแอสตันวิลล่า chelsea ลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมที่ให้ความสนใจด้วยนะครับนี่คืออีกหนึ่งดาวรุ่งครับที่มีข่าวร้อนแรงกับทีมชั้นนำในยุโรปมากมายรวมไปถึงแมนยูเรานะครับในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับมุมมองของทางเบนเจคอบเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าความต้องการของนาโปลีก็ยังคงเหมือนเดิมนะก็คือไม่ต้องการขายวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยอาจจะมีความต้องการย้ายออกจากนาโปลีแล้วในช่วงซัมเมอร์นะครับหลังจากที่อยู่กับทางนาโปลีมาได้สักระยะหนึ่งนะครับซึ่งค่าตัวของนักเตะเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ140จนถึง150ล้านยูโรเป็นราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ในมุมมองของเบนเจคอบเนี่ยมองว่าโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเลือกย้ายไป Manchester United มากกว่าที่เป็น chelsea นะฮะเหมือนกับว่าโอซิมเฮนเนี่ยจับตามองที่ Manchester United เพียงแค่ทีมเดียวนะครับถ้าเกิดย้ายไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะถึงแม้ว่าจะมีหลายทีมแหละแต่ว่าแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นปลายทางที่เจ้าตัวชอบที่สุดนะครับขณะเดียวกันสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนเนี่ยเบนเจคอบมองว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับที่จะมีการตกลงกับแฮร์รี่เคนอย่างไรนะครับเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงอยู่ที่แดเนียลเลวีด้วยนะครับที่เป็นหัวเรือใหญ่ของทางสเปอร์นั่นเองนะครับที่จะมีการอนุมัติขายนักเตะรายนี้ให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเม็ดเงินนั่นเองนะครับที่แมนยูเราเนี่ยต้องเจอกับงานยากนะครับในการเจรจาเพราะว่าราคาเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันในระดับ100ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายทั้ง2ดีลนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆแล้วกันที่เอริกเทนฮากต้องการนะครับใครคนใดคนหนึ่งนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ